กรุณาติดตามคำสอนของเราใน Facebook ใน YouTube Instagram และ TikTok Facebook คือ Varun Laohaprasit และ New Hope International Church YouTube คือ New Hope Thai Instagram คือ Pastor Lao และ TikTok ก็คืออาจารย์หมอ Varun นะครับ สวัสดีครับ ผมกับอาจารย์ดารักพี่น้องนะครับและขอต้อนรับสู่คำสอนนะครับเราอธิษฐานขอให้พี่น้องได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างจากสวรรค์และน้ำพระทัยของพระองค์สำเร็จในชีวิตของพี่น้องนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องจะตั้งใจฟังคำสอนและพัฒนาความเชื่อและชีวิตให้เป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์มากขึ้นพระเจ้าสัญญาในหนังสือฟีลิปปีบทที่สี่ข้อสิบเก้าบอกว่าและพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานสิ่งสารพัดที่พวกท่านขาดอยู่นั้นจากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ในพระเยซูคริสต์เชื่อว่าพี่น้องจะได้รับพระพรจากพระเจ้าและสิ่งต่างๆจะไหลลงมาจากสวรรค์เพราะพี่น้องเป็นผู้ที่เชื่อฟังและดำเนินชีวิตที่เป็นที่พอพระทัยของพระองค์นะครับ เราพบกันในคำสอนนะครับพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับพระเจ้ารักพี่น้องมากและผมและอาจารย์ดาและคริสตจักรนิวโฮปก็รักพี่น้องอยากเห็นพี่น้องเป็นผู้ที่มีชัยชนะ เติบโตในทางของพระเจ้าเข้มแข็งและชีวิตของพี่น้องเต็มไปด้วยพระพรและพระคุณและความโปรดปรานจากสวรรค์และพี่น้องจะฉายพระแสงของพระเจ้าออกไปในชีวิตเป็นแสงสว่างของโลกนี้ชีวิตของพี่น้องจะเต็มไปด้วยรอยยิ้มเสียงหัวเราะชัยชนะไม่ใช่คนเศร้าโศกนอนไม่หลับพ่ายแพ้เจ็บป่วยพี่น้องจะแข็งแรงอายุยืนยาวพี่น้องจะรู้วิธีเดินไปกับพระเจ้าทางของพระเจ้าและถ้าพี่น้องเดินไปในทางของพระวจนะของพระเจ้าด้วยความเชื่อด้วยความรักและซื่อสัตย์พี่น้องชีวิตจะสูงขึ้นสูงขึ้นฉายแสงมากขึ้นมากขึ้น ในคำสอนนี้ผมอยากจะสอนพี่น้องให้ยืนหยัดและสามารถต่อสู้กับคำพูดหรือเสียงของมารซาตานที่จะมาพูดเหยียดหยาม ดูถูกดูหมิ่นทำให้เราไม่สบายใจหรือทำให้เรารู้สึกเจ็บใจหรือพ่ายแพ้ ในหนังสือยากอบบทที่สี่ข้อเจ็ดบอกว่าเพราะฉะนั้นพวกท่านจงนอบน้อมต่อพระเจ้าจงต่อสู้ต่อมารหรือกับมารแล้วมันจะหนีท่านไปพระคัมภีร์ในภาษาอังกฤษบอกว่าให้เรายอมสยบยินยอมต่อพระเจ้ายืนขึ้นและไม่ยอมให้มารมาเอาเปรียบเรา สู้มันและมันจะหนีเราไปด้วยความเจ็บปวดในใจของมัน พี่น้องพระคัมภีร์ตอนนี้มันหมายความว่าเราไปด่ามารเราใช้คำหยาบคายหรือว่าสาปแช่งมันระวังนะครับพี่น้องผมอยากเตือนว่าอย่าด่ามารด้วยคำหยาบคายหรือพูดจาดูถูกมันแค่บอกว่าข้าพเจ้าขอต่อต้านและไม่รับฟังเจ้าเจ้าจงออกไปไม่ใช่วิธีที่ด่ามารกลับ ศัตรูของเราคือมารนั้นเป็นผู้ที่ชอบข่มเหงรังแก และแกล้งให้เรารู้สึกท้อถอยมันเป็นนักข่มเหงมันชอบบูลลี่เราข่มเหงรังแกและทำให้เรารู้สึกเจ็บใจเจ็บร่างกายและเวลามันพูดที่ข่มเหงรังแกเรานั้นมันอาจจะพูดออกมาดังๆในหัวใจของเราในความคิดของเราแล้วข่มขู่เราด้วยคำโกหกมาขู่เข็นเราพยายามจะมาควบคุมชีวิตของเราและพยายามให้ชีวิตเรามันตกต่ำลงต่ำลงและอยู่ในหุบเขาแห่งความพ่ายแพ้เข้าไปในเหวแห่ง ความล้มเหลวมันพยายามจะกดเราไว้เพราะมันมาเพื่อฆ่าลักและทำลายผมเลือกผมขอเลือกพระเจ้าผมไม่เลือกมารเพราะพระเจ้ามาเพื่อให้ผมมีสันติสุขมีชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์และชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์ส่วนมารซาตานและผีร้ายวิญญาณชั่วมานั้นเพื่อมาลักมาฆ่าและทำลายยอห์นบทที่สิบข้อสิบบอกว่าขโมยนั้นมาเพียงเพื่อลักฆ่าและทำลายเราก็คือพระเยซูได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะมีชีวิตและมีชีวิตอย่างครบบริบูรณ์ดังนั้นอยากหนุนใจพี่น้องชาวไทยชาว Lao และชนชาวเผ่าทุกท่านที่ฟังคำสอนนี้ว่าให้พี่น้องตัดสินใจทุกวันเวลาตั้งแต่ตื่นนอนเช้าจนถึงเข้านอนนะครับว่าเราจะเลือกทางของพระเยซู เราจะเชื่อฟังพระองค์เชื่อในพระองค์ติดตามพระองค์เลือกทางของพระองค์มากกว่าเนื้อหนังเลือกทางของพระองค์มากกว่าทางของโลกนี้ไม่เอาทางของโลกไม่เอาทางของเนื้อหนังและไม่เอาทางของมารเราจะเดินตามพระเยซูด้วยความเชื่อด้วยความรักและด้วยความจงรักภักดีและสัตย์ซื่อต่อพระองค์ถ้าเราเลือกทางนั้นเราจะมีชีวิตไม่ใช่ชีวิตธรรมดาชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์แต่ถ้าเราเลือกทางของมารทางของมารมันมีอิทธิพลต่อโลกนี้ดังนั้นถ้าเราใช้ระบบของสังคมในโลกนี้เช่นโกหกนินทากลั่นแกล้งเย่อหยิ่งจองหองสร้างอาณาจักรของตัวเองเล่ห์กระเท่หลอกลวงคิดเห็นแก่ตัว คิดถึงชื่อเสียงของตัวเองอะไรพวกนี้นะครับถ้าเห็นแก่เงินเห็นแก่ประโยชน์ของตัวเองถ้าเราทำอย่างนั้นในที่สุดเราจะไปสู่ความหายนะและความตายเพราะเราเดินตามทางของมันมันล่อเราด้วยเงินมันล่อเราด้วยชื่อเสียงมันล่อเราให้ดูเหมือนมีความสำเร็จแม้แต่คริสเตียนนะครับก็ทำได้เราอาจจะไม่ใช่เหมือนคนในโลกนี้ในมุมว่าเราไปสร้างบริษัทใหญ่โตเพื่อโกงเงินคนและคอร์รัปชันแต่เราสร้างคริสตจักรโปรโมทชื่อของตัวเองชื่อคริสตจักรตัวเองและทำให้ตัวเองมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็คนอื่นเขาเป็นยังไงฉันไม่สนใจฉันจะอยู่เพื่อตัวเองนั่นเป็นทางของมารเราจะเป็นทางของพระเยซูดีไหมครับคือให้ เป็นพระพรในคนอื่นไปสนับสนุนคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นไม่ใช่ทำทุกอย่างเพื่อตัวเองดึงมาเพื่อตัวเองนั่นเป็นทางของมารเราจะไม่เอาทางนั้นมารเนี่ยมันมากดขี่ข่มเหงเรามารังแกเราแล้ววิธีหนึ่งที่มันรังแกเราก็คือมันจะมาหลอกลวงและโกหกเรา โกหกว่าเราไม่ดียังไงพระเจ้าไม่รักยังไง ยอห์นบทที่แปดข้อสี่สิบสี่บอกว่าท่านเป็นของมารอันนี้พระเยซูพูดกับพวกนักศาสนาในยุคนั้นขอร้องอย่าเป็นคริสเตียนแบบนักศาสนาที่อิจฉาคนอื่นกลั่นแกล้งคนอื่นแต่เป็นคริสเตียนแบบพระเยซูที่รักคนอื่นอยากเห็นคนอื่นดีกว่าตนเองและอยากเป็นผู้ให้สนับสนุนคนอื่นไม่เห็นแก่ตัวเองหรือชื่อเสียงของตัวเองพวกนักศาสนาตอนนั้นพระเยซูบอกท่านเป็นของมารผู้เป็นบิดาของท่านและท่านต้องการทำตามความประสงค์ของบิดาของท่านก็คือมารมารเป็นผู้ฆ่าคน มาตั้งแต่แรกมันไม่ได้ยึดมั่นในความจริงเพราะไม่มีความจริงอยู่ในมาร พี่น้องอยากหนุนใจ เราอย่าดำเนินชีวิตที่ฆ่าคนอื่นเมื่อผมพูดคำว่าฆ่าเนี่ย พี่น้องอาจจะไม่ได้ฆ่าเขาโดยเอาปืนไปยิงเขาโยนระเบิดใส่เขาเอามีดไปจ้วงแทงเขาแต่ท่านฆ่าเขาโดยพูดจาให้เขาเสียหายทำให้เขาท้อใจโกหกเรื่องของเขานินทาโทรไปหาคนทั่วไปนินทาใส่ร้ายทำให้คนนั้นเสียชื่อฆ่าชื่อเสียงของเขาฆ่าการเงินของเขาไปโกงเขาหรือฆ่าชีวิตครอบครัวของเขาทำให้สามีภรรยาทะเลาะกันตีกันหรือฆ่าคริสตจักรของเขาเขาทำงานหนักแทบแย่สบทำงานหนักดูแลลูกแกะพอเราเข้าไปถึงเราก็ไปดึงสมาชิกออกมาหาเราเราไปฆ่าความมีกำลังใจของสบคนนั้นเราจะเป็นผู้ให้นะครับระยะหลังเนี่ยมีคนเวียดนามมาที่โบสถ์ผมเยอะขึ้นตอนนี้ภายในปีเดียวเนี่ยเริ่มจากสองคนตอนนี้กลายเป็น สี่สิบห้าสิบ คนแล้วไหลเข้ามาทุกอาทิตย์พี่น้องรู้ไหมผมไม่เคยคิดเลยว่าคริสตจักรเวียดนามในเซียเท่านั้นไม่เก่งสู้ผมโอ้เขาไม่มีไฟ เขาไม่เก่งผมเก่งกว่าเขาไม่เคยคิดแม้แต่นิดเดียวผมเคารพสบทุกคนและผมเคารพทุกคริสตจักรและผมไม่เคยมีแผนการร่วมกับอาจารย์ดาไม่มีแผนเลยที่จะพูดจาดูถูกคริสตจักรเหล่านั้นและพยายามดึงคนเวียดนามออกจากคริสตจักรแต่นโยบายของเราคือเรามีนักประกาศและไปประกาศคนใหม่มารับเชื่อคริสเตียนที่มาในโบสถ์เราที่เป็นคนเวียดนามส่วนใหญ่เป็นผู้เชื่อใหม่ทั้งนั้นแต่ถ้ามีสมาชิกโบสถ์อื่นเขาย้ายมาเราก็บอกว่าคุณถ้าเป็นไปได้กลับไปอย่ามาอยู่โบสถ์นี้สนับสนุนผู้นำของท่านต่อไป มีหลายคนนะครับที่เขาเป็นผู้นำนมัสการโบสถ์เวียดนามแล้วเขาบอกว่าอยากย้ายมาผมบอก no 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 ไม่เอาอยู่ต่อไปยกเว้นพระเจ้าจะยืนยันในใจคุณจริงแต่ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่ดึงคุณมาเพราะผมไม่อยากเป็นมารผมไม่อยากไปขโมยสมาชิกคริสตจักรอื่นผมไม่อยากฆ่าหัวใจของสบหรือศิษยาภิบาลชาวเวียดนามเหล่านั้นผมอยากจะดำเนินชีวิตแบบพระเยซูคือใจบริสุทธิ์มือสะอาดและเมื่อมันพูดโกหกผมอ่านต่อเมื่อมันพูดโกหกมันก็พูดตามสันดานของมันเพราะมารเป็นผู้มุสาและเป็นบิดาแห่งคำมุสา มารมันจะมาโกหกเรา มันจะมาข่มเหงเรารังแกเราด้วยคำพูดของมัน แล้วเมื่อมันมาพูดนะครับเราต้องยืนขึ้นบอกว่า ปิดปากของเจ้าที่เจ้าพยายามมารังแกมาพูดข่มขู่เนี่ยไม่สามารถมาเขย่าชีวิตของฉันได้เจ้าไม่มีอำนาจเหนือฉัน ฉันรู้ว่าฉันเป็นใครในพระคริสต์ฉันรู้ว่าใครเป็นเจ้าของชีวิตของฉันใครคือพ่อของฉันใครเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของฉัน ไม่ว่าเจ้าจะพูดอย่างไรมันจะใหญ่โตขนาดไหนที่ดูถูกฉันหรือกลั่นแกล้งหรือข่มเหงฉัน แต่พระเจ้าของฉันและฉันเป็นหนึ่งเดียวกันและเรายิ่งใหญ่กว่าเจ้ามารเจ้าไม่ได้กำหนด จุดหมายปลายทางของชีวิตของฉันแต่ว่าพระเจ้าเป็นผู้กำหนดและในที่สุดมันจะเกิดขึ้นเจ้าไม่สามารถจะมาทำร้ายฉันได้ฉันจะไม่กังวลฉันจะไม่ยอมให้คำโกหกของเจ้ามารนั้นมาหมุนเวียนแล้วก็พูดอยู่ในใจของฉันไปเรื่อยๆเรื่อยๆฉันขอตัดมันออกไปผมจำได้ตอนที่มาเปิดโบสถ์ที่ New Hope ที่อเมริกาใหม่ๆโอ้โหผมโดนทุกรูปแบบคนไทยโทรหากันบอกว่ายังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมโอ้ยไม่เคยจบโรงเรียนพระคริสตธรรมเป็นหมอผ่าตัดสมองจะไปเป็นสบได้ยังไงพูดภาษาอังกฤษก็ไม่ชัดมีสำเนียงคุณหมอล่มแน่ๆโบสถ์นี้พังแน่ๆนี่เป็นคำพูดจากเพื่อนคนไทยที่เป็นคริสเตียนนะครับและญาติพี่น้องด้วย <laughs> ดูถูกผมและยังไม่พอสบที่ผมเคยอยู่ด้วยในคริสตจักรอเมริกันเขาบอกคุณอย่าไปเปิดโบสถ์เลยคุณล้มแน่ๆคุณไม่มีวันเจริญหรอกคุณไม่ใช่นักเทศน์คุณเป็นหมอเขาพูดอย่างนี้แต่ผมบอกไม่ฟังเพราะฉันแน่ใจว่าพระเจ้าพูดกับฉันว่าให้ดูแลลูกแกะที่ไม่มีผู้เลี้ยงแกะในเมืองซีแอตเทิลและทั่วโลกนี้ ผมไม่ยอมฟังเสียงของมนุษย์หรือเสียงมารที่ขัดกับเสียงของพระเจ้าในใจของผมแต่แน่นอนเสียงของพระเจ้านั้นเป็นเสียงที่ไม่ขัดกับพระลักษณะของพระเจ้าเสียงของพระเจ้าไม่มีความเกลียดชังไม่มีความอิจฉาไม่มีความชั่วร้ายโกงโกหกกระร่อนปลิ้นปล้อนเสียงของพระเจ้าจะเป็นความจริงเสียงของพระเจ้าจะมีลักษณะของพระเจ้าคือรักเมตตาและเห็นแก่ผลประโยชน์ของคนอื่นเสียงของพระเจ้าจะไม่ขัดกับพระคัมภีร์ไม่ขัดกับพระสัญญาของพระเจ้าและเสียงของพระเจ้านั้นจะสร้างอาณาจักรของพระเจ้าไม่ใช่ในตัวเราเองแต่ในสังคม ทั่วโลกนี้เสียงของพระเจ้าไม่เคยทำลายไม่เคยฆ่าใครมีเสียงสามเสียงในโลกนี้เสียงที่หนึ่งคือเสียงของมนุษย์เองเราพูดกับตัวเองเป็นเสียงตัวเองเราต้องระวังเพราะเสียงตัวเองไม่บริสุทธิ์สองเสียงที่มาจากมารและซาตานหรือมาจากผีร้ายวิญญาณชั่วเสียงของมันเป็นเสียงที่ข่มขู่รังแกเรากลั่นแกล้งเราและทำให้เราท้อถอยหรือทำให้เราทำบาปและทำผิดและมันก็มีผลต่อโลกนี้มันจะเป็นเสียงที่มาจากวัฒนธรรมของโลกระบบของโลกนี้นะครับพี่น้องต้องเข้าใจว่าพี่น้องและผมเองก็โตมาในสังคม ที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้าดังนั้นสิ่งต่างๆในสังคมของเรานั้นมันเต็มไปด้วยหลักการของมารเราต้องไม่เอาพอเรามาเป็นคริสเตียนเราจะเอาหลักการของสวรรค์เราจะไม่เดินเดินชีวิตตามวัฒนธรรมเดิมของเรา และเสียงอีกเสียงหนึ่งก็คือเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องเราเลือกที่จะเดินตามเสียงของพระวิญญาณอยากหนุนใจพี่น้องให้ไปฟังคำสอนชุดว่า ชีวิตที่ถูกนำโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เราสามารถบอกมารได้ด้วยสิทธิอำนาจที่มาจากสวรรค์เจ้าปิดปากเราไม่ฟังเจ้าเพราะเรามีสิทธิอำนาจมาจากสวรรค์ลูกาบทที่สิบข้อสิบเก้านี่เนี่ยเราให้พวกท่านมีสิทธิอำนาจเหยียบงูร้ายและแมงป่องและให้มีอำนาจยิ่งใหญ่กว่าฤทธานุภาพของศัตรูนั้นศัตรูก็คือมารซาตานผีร้ายวิญญาณชั่วไม่มีอะไรจะทำอันตรายพวกท่านได้เลยพี่น้องต้องยืนขึ้นนะครับยืนขึ้นกล้าหาญเป็นทหารบอกว่า ข้าพเจ้ามีสิทธิอำนาจในนามพระเยซู มารซาตานมาแตะต้องข้าพเจ้าไม่ได้เราสั่งให้มันอย่ามากวนเราออกไปเสียงที่รังแกเราข่มขู่เราและแกล้งเราต้องออกไปเราไม่ยอมฟังเสียงของมารวิธีที่มารพยายามจะทำลายเราวิธีหนึ่งนอกจากมันเอาอุบัติเหตุมา หลอกให้เราทำบาปทำให้เราหลงผิดเอาคำสอนผิดเข้ามาเดี๋ยวนี้เป็นยุคของมีเดียยุคของโซเชียลมีเดียพี่น้องต้องระวังคำสอนนะครับมีคำสอนผิดในโซเชียลมีเดียเยอะมาก หรือว่าอาจจะสอนเหมือนกับสอนพระคัมภีร์แต่พูดความคิดของตัวเองหมดเลย เราต้องระวังมากเราต้องว่าไปตามพระคัมภีร์และแต่มีวิธีหนึ่งที่มันทำให้เราพ่ายแพ้ก็คือมันใช้ปากพูดกับเราในความคิดของเรามันจะพูดกับเรา ที่ขัดกับสิ่งที่พระเจ้าพูดมันทำให้เราพ่ายแพ้ผมยกตัวอย่างเมื่อ มารหรือศัตรูของเราพูดกับเราว่าเจ้าจะไม่มีวันมีชัยชนะและสูงขึ้นในชีวิตเจ้าจะล้มเหลวไปตลอดชีวิตพี่น้องบอกว่าไม่ข้าพเจ้าไม่เชื่อข้าพเจ้าขอประกาศว่าทางของผู้ชอบธรรมนั้นจะมีแสงสว่างมากขึ้นมากขึ้นและนั่นคือทางของข้าพเจ้าและชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดรออยู่ข้าพเจ้าข้างหน้าแล้วเพราะพระเจ้าของข้าพเจ้าพระเยซูเป็นพระเจ้าแห่งชัยชนะเราต้องพูดพระวจนะออกมาสุภาษิตบทที่สี่ข้อสิบแปดบอกว่าแต่วิถีของคนชอบธรรมพี่น้องเป็นคนชอบธรรมใช่ไหมครับชอบธรรมโดยอะไรครับไม่ใช่ไปทำบุญหรือทำ อะไรที่ทำดีนะครับชอบธรรมเพราะกลับใจจากความบาปเชื่อในพระเยซูเดินกับพระเยซูและรับความชอบธรรมจากพระองค์มาแล้วเมื่อเราเดินกับพระเยซูเราก็เลิกทำบาปเพราะไม่ใช่ว่าทำตามกฎศาสนาแต่เพราะเรารักพระเยซูเราเป็นผู้ชอบธรรมเพราะความเชื่อเหมือนแสงอรุณซึ่งฉายสุขใสยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นจนสว่างเต็มที่นายทุกคนพูดสิครับข้าพเจ้า ฉายสุขใส ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น พี่น้องชีวิตจะสูงขึ้นในที่สุดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพี่น้องอย่ากังวลใจอย่าฟังมารถ้าตอนนี้พี่น้องกำลังตกลงเพราะว่าถูกทดลองหรือกำลังประสบสถานการณ์ที่ ทดสอบความเชื่อของท่านท่านรู้ว่ามันจะไม่ตกไปเรื่อยๆในที่สุดท่านจะเลยขึ้นไปสูงกว่าเดิมอีกในที่สุด โยบบทที่สิบเอ็ดข้อสิบสามถึงสิบเจ็ดบอกว่าถ้าท่านเตรียมใจอย่างถูกต้องท่านจะชูมือออกไปยังพระองค์ก็คือนมัสการพระเจ้าใจเราต้องถูกต้องใจเราเชื่อพระเจ้ายินยอมฟังพระเจ้าถ้าความชั่วอยู่ในมือของท่านจงทิ้งเสียให้ไกลและอย่าให้ความอธรรมอาศัยอยู่ในเต็นท์ของท่าน พี่น้องพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับไฟนะครับตั้งแต่ไฟมาแตะผมตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าหก เก้าเจ็ดผมเปลี่ยนไปมากเลยเต็นท์อันนี้คือร่างกายผมเนี่ยเป็นเต็นท์หรือเป็นพระวิหารของพระเจ้าตั้งแต่นั้นมานะผมไม่ชอบเรื่องความบาปเรื่องความอธรรมเลย ผมไม่อยากกระร่อนไม่อยากโกหกไม่อยากทำอะไรที่มัน แบบ มันตุกติ๊กตุกติ๊กหลอกลวงเห็นแก่ตัวผมอยากดำเนินชีวิตที่ใสๆบริสุทธิ์ดำเนินชีวิตที่ชอบธรรม ผมไม่อยากต้อนรับความอธรรมเข้ามาในชีวิตของผมเลยผมกลับใจง่ายๆ มาเมืองไทยนี่นะครับตอนนี้ยืนอยู่ที่เมืองไทย มาเนี่ยไม่มีเลยในใจแม้แต่นิดเดียวว่า จะมาสร้าง อาณาจักรของตัวเอง ต้องคริสตจักร New Hope ทั่วประเทศไทย ไม่เคยคิดเลยว่า ต้องมีชื่อเสียงในประเทศไทยได้เงิน ได้อะไรต่างๆคิดอย่างเดียวอยากถวายเกียรติพระเยซู ขอหัวใจข้าบริสุทธิ์ ขอพระเยซูเป็นพระเจ้าของประเทศไทยและคนไทยมากมายมาเชื่อพระเจ้าจะไม่ใช่เล่ห์กลใช้เงินทองไปหลอกคนใช้ปากหวานๆไปหลอกคนขอจริงใจจริงจังและจะไม่สร้างอาณาจักรของตัวเองไม่ต้องการชื่อเสียงขอให้เต็นท์ของผมนั้นบริสุทธิ์แล้วแน่นอนท่านจะเงยหน้าขึ้นโดยปราศจากตำหนิ ก็คือชีวิตเราไม่มีที่ตำหนิไม่มีใครว่าเราได้ ว่าเราหลอกลวงเราโกหกอิจฉาคนอื่นเราแกล้งคนอื่นกระร่อนปิ้นปล้อนเราไม่ทำท่านจะปลอดภัยพี่น้องอยากปลอดภัยไหมครับอยากปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บจากการโจมตีของมารไหมครับ อยากหนุนใจพี่น้องนะครับอย่าโกหกตัวเองถ้าท่านไม่ใช่ศิษยาภิบาลก็อย่าตั้งตัวเป็นศิษยาภิบาลนั่นมันโกหกตัวเอง ถ้าท่านไม่ใช่ มีการเจิมเป็นผู้นำก็อย่าตั้งตัวขึ้นมาเป็นผู้นำเป็นคนที่ซื่อสัตย์และจริงใจไม่มีที่ตำหนิและเราไม่ต้องกลัวสิ่งใดเราจะปลอดภัยท่านเองจะลืมความทุกข์ยากและท่านจะจดจำมิได้เหมือนน้ำที่ไหลผ่านไปแล้วผมขอเน้นข้อสิบเจ็ดแล้วชีวิตของท่านจะสุขใสยิ่งกว่าเวลาเที่ยงวันและความมืดก็จะเป็นเหมือนเวลาเช้าผมอยากเห็นพี่น้องคริสเตียนไทยคริสเตียน Lao และชนชาวเผ่าชีวิตสุขใสเพราะท่านกลับใจเชื่อพระเยซู ไม่เล่นกับบาปไม่ฟังเสียงของมาร และไม่ฟังคำรังแกและข่มเหงของมารซาตานแต่ท่านเชื่อในพระวจนะของพระเจ้าและดำเนินชีวิตที่ชอบธรรมไม่ใช่ชีวิตที่อาธรรมเมื่อท่านได้ยินคำโกหกของมารที่มารังแกท่านมาข่มเหงท่านบอกว่าโอ้เจ้าไม่มีวันหลุดพ้นจากการเสพติดนั้นท่านบอกว่าไม่จริงข้าพเจ้ายอมต่อพระเจ้า ในนามพระเยซูข้าพเจ้าเป็นไทข้าพเจ้าถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเกิดผลข้าพเจ้าจะไม่ติดเหล้าเมายาไม่ติดการพนันสิ่งที่เป็นอบายมุขในโลกนี้ข้าพเจ้าเป็นไทในนามพระเยซูพี่น้องประกาศออกมางั้นยอห์นบทที่แปดข้อสามสิบหกบอกว่าเพราะฉะนั้นถ้าพระบุตรทรงทำให้พวกท่านเป็นไทท่านก็เป็นไทจริงๆพี่น้องบอกสิครับข้าพเจ้าเป็นไทข้าพเจ้าสุขใสมากขึ้น สว่างมากขึ้น สรุปในคำสอนนี้คืออย่าฟังคำข่มขู่รังแกของมาร ที่มันจะมาดูถูกเราให้เรารู้สึกพ่ายแพ้และไม่เกิดผลแต่เราจะอ้างพระวจนะเราจะดำเนินชีวิตที่ชอบธรรมยำเกรงพระเจ้าและติดสนิทกับพระเจ้าไปเรื่อยๆและชีวิตของเราจะสูงขึ้นและเราจะมีชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นแชมเปี้ยนของเราที่พระองค์มีฤทธิ์อำนาจมากกว่าทุกสิ่งในโลกนี้รวมถึงมารซาตานและผีร้ายวิญญาณชั่วเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ให้ฤทธิ์เดชกับเราและกำลังกับเราที่จะสามารถต่อสู้ งานของมารและการรังแกของมันและเสียงของมันเราสามารถยืนขึ้นได้อย่างมีชัยชนะเป็นนักรบยิ่งกว่าผู้มีชัย ผู้มีชัยเหลือล้นและเราจะดำเนินชีวิตในความเป็นอิสรภาพผ่านทางพระเยซูคริสต์ผู้ทำให้เราเป็นไท ในนามพระเยซูคริสต์เอเมน ข้าแต่พระบิดาเจ้าลูกอธิษฐานเผื่อพี่น้องให้เขารู้วิธีที่จะเดินกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ และสามารถเข้าใจได้ว่าเสียงนี้เป็นเสียงรังแกมาจากมารและเขาจะไม่ฟังมันและเขาจะดำเนินชีวิตที่สูงขึ้นสูงขึ้นและมีชัยชนะอยู่เสมอเขาจะเต็มไปด้วยรอยยิ้มเพราะเขารู้ว่าเขาเป็นลูกของพระเจ้าและพระเจ้ามีแผนการดีสำหรับชีวิตของเขาขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้าเอเมน สรรเสริญพระเจ้าขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณพี่น้องมากนะครับที่ฟังคำสอนนี้จนจบนะครับอยากเชิญพี่น้องมาฟังคำสอนตอนต่อไปนะครับและคำสอนในชุดอื่นๆด้วยนะครับ จำที่พระคัมภีร์สัญญาพวกเราได้ไหมครับในหนังสือหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสี่บอกว่าลูกทั้งหลายเอ๋ยท่านอยู่ฝ่ายพระเจ้าและชนะพวกเขาแล้วพวกเขาก็คือปัญหาในโลกผีมารซาตานและคนที่พยายามมาทำร้ายเราเพราะว่าพระองค์ผู้ทรงอยู่ในพวกท่านนั้นยิ่งใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในโลก พี่น้องครับ ท่านแสวงหาพระเจ้าท่านรับพระวจนะความจริงเข้าไปท่านอยากเต็มล้นด้วยพระวิญญาณพระเจ้าอยู่ในท่านประทานการเจิมและฤทธิเดชให้แก่ท่านผมเชื่อนะครับว่าพี่น้องเพิ่มความเชื่อโดยฟังพระวจนะและพี่น้องจะมีชัยชนะในชีวิตนี้อยากหนุนใจให้พี่น้อง ร้อนรนกับพระเจ้าต่อไปเตือนใจตัวเองว่าฉันรักพระเจ้าฉันขอบคุณพระเจ้าฉันร้อนรนฉันอยากไปโบสถ์ฉันอยากไปนมัสการและอยากฟังคำสอนเยอะๆและจะดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์และถูกต้องกับพระเจ้าและเป็นพระพรกับคนทั่วไปชีวิตเราไม่มีความสุขอย่างแท้จริงจนกว่าเราจะอยู่เพื่อพระเจ้านะครับขอบคุณมากครับและเราพบกันในคำสอนตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ ในนามพระเยซู ข้าพเจ้าขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บที่อยู่บนชีวิตของท่านจงหายออกไป ข้าพเจ้าสั่งในพระนามพระเยซู ให้คำสาปแช่งออกไปจากชีวิตของท่าน และพระพรของอับราฮัมลงมาบนชีวิตของท่าน ขอพระคุณของพระเจ้าช่วยท่านให้เกิดผล และหลุดจากความยากจนหนี้สินสิ่งไม่ดีในชีวิตการโจมตีของมารซาตาน จงพ่ายแพ้ไป ในนามพระเยซู ปัญหาในชีวิตของท่านนั้น จงกลับตาลปัตรกลายเป็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน และท่านจะเป็นพยานฝ่ายข่าวประเสริฐของพระเยซู ขอพระเจ้าเทชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งและเกิดผล ลงบนชีวิตของท่าน และขอพระพรของพระเจ้าไหลลงมา เกิดการทะลุทะลวง ในทุกด้านในชีวิต เกิดผล สำเร็จ ร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาว มีกำลังอย่างอัศจรรย์มีการเจิมสูงส่ง มีสติปัญญาความเชื่อและความรักอย่างมากล้น และพระเจ้าได้รับเกียรติ ผ่านชีวิตของท่าน ในนามพระเยซู เอเมน